นี่นะครับเราจะไปเที่ยวภูเก็ตกัน แล้วนี่ก็จะขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็แถว แถวก็ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ทะเลแล้วนะครับ สวยมากเลยครับ
อันนี้เราไป one day trip นะครับ ออกเกาะไปเกาะราชากันครับ
ใช่ครับ แล้วนี่เราก็เจอภูเขาด้วยนะครับ
เลียงผา
เลียงผา ตอนนี้เราก็เจอเลียงผาแล้วนะครับ แล้ว แล้วนี่เราแล้วนี่เราก็มาถึงหาดกันแล้วนะครับ
เกาะราชาครับ แต่สิงหาไม่มีภาพเลย เพราะว่าสิงหาเมาเรือครับ
ใช่ครับ แล้ว
เกือบอ้วกแตก
แล้วนี่เราก็ไปตกหมึกนะครับ แล้วเราก็ได้กินหมึกซาซิมิด้วย แล้ว
สิงหากินเยอะมาก
ต่อมาเราก็ไปตลาดอาหารทะเลนะครับ มีแต่ปลาหมึกเลยนะครับ
มีแต่อาหารทะเลสดๆเลย
ใช
เลื่อกไปให้ร้านอาหารทำให้
ใช่ครับ แล้วเราก็ได้ แล้ว แล้วเราก็ได้กิน แล้วนี่ แล้วนี่ก่อนจะกินก็มาเล่นกับลุงแพทริกนะครับ
เล่นกับลุงรออาหาร
ใช่ครับ จะเล่นกันไปเล่นกันมาก็ได้กินเลยนะครับ
<laughs>
แล้วนี่ก็กำลังจะกลับบ้านนะครับ แล้วก่อนจะกลับบุรีรัมย์เราก็มานั่ง นั่งที่บาร์ก่อนนะครับ
บาร์เด็กห้าขวบเข้าได้ด้วย
ใช่ แล้วนี่ก็ ก็จะกลับแล้วนะครับ
กลับบุรีรัมย์แล้วครับ
ใช่ครับ